ตามสัญญาครับ ล้างกรอง ผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ชมคลิปทั้งหมดย้อนหลังได้ง่ายๆ ที่มุมบนขวาของวิดีโอจะมีสัญลักษณ์รูปตัว i ในวงกลมสีขาว คลิกเข้าไปจะเจอรายการคุณพ่อครับ คลิกอีกครั้งและกดที่ลูกศรลง เพียงเท่านี้ผู้ชมก็สามารถเลื่อนและเลือกชมวิดีโอที่ต้องการได้เลยครับ สวัสดีครับ YouTube วันนี้เปิดคลิปบนรถนะครับ แต่ไม่ใช่รายการ The Driver นะ คืออย่างนี้ตอนนี้ผมกำลังขับรถกลับบ้าน เพราะว่า เมื่อบ่ายเนี่ยพี่เจมส์เดินมาบอกผมว่าพ่อครับเนี่ยเจมส์กำลังมีความสุขเลย แล้วจู่ๆความสุขของเจมส์ก็หมด ผมก็อะไรวะอะไรวะสรุปผู้ชมคือเขากำลังให้อาหารปลาอยู่ คือให้อาหารปลากับมืออยู่แล้ว อาหารปลามันหมด ความสุขคืออาหารปลา โอเค พ่อขับรถพามาซื้อความสุข <laughs> เอางี้เดี๋ยวถึงบ้าน ผมเอาให้ดูนะว่าผมกับพี่เจมส์ใช้อาหารปลายี่ห้ออะไรนะครับ ตอนนี้ก็ขออนุญาตขับรถต่อก่อนแล้วกันนะครับ หลุมเยอะมากบ่ได้บันนอกเด้แต่หลุมหลายขนาดเลย รถไถรถไถรถไถ ทำไมนายถึงจอดรถกลางถนนอย่างนั้นล่ะ เฮ้ยดอม นายจะเลี้ยวหรือนายจะไปไหนอ่ะ เรียบร้อยครับเจมส์ <laughs> ห่างแค่เพียงเอื้อมมือเนี่ยครับผู้ชมบ้านผมอยู่นั่นน่ะ เนี่ยห่างแค่เพียงเอื้อมมือ แต่มันคือแสนไกล ไปบ่ได้ข้างัวเดี๋ยวผมขับอ้อมนะ พริกแห้งหอมแดงกระเทียมมาอีกแล้วครับพ่อว่านะเดี๋ยวตอนเราถ่ายคลิปนะ รถมาขายของอีกแน่เลยอ่ะ
น่าจะใช่เอา
อ้อมมาอีกทางแล้วครับ บ้านของเราแต่ว่ามีวัวขวางอยู่ สวัสดีครับ YouTube พบกับจอยแล้วก็บ่อปลาคาร์ฟบ้านๆอีกเช่นเคยนะฮะวันนี้ตั้งใจจะล้างกรองให้ผู้ชมได้ชมกันครับ แต่ว่าถึงตอนนี้บ่ายโมงแล้วยังไม่ได้เริ่มล้างเลยอ่ะคืออาหารปลาที่บ้านหมดครับก็เลยต้องขับรถพาพี่เจมไปซื้อก่อนเป็นภารกิจเร่งด่วนคือที่บ้านเนี่ยถ้าอาหารปลาหมดอ่ะไม่ได้อ่ะเพราะว่ากิจวัตรประจำวันของบ้านก็คือให้อาหารปลากับมือ พี่เจม เอาอาหารปลาให้พ่อหน่อยลูก อาหารปลาที่ผมใช้ก็เป็นตัวนี้ครับซากุระโคยสูตรเร่งโตเร่งสี2 in 1 ที่ใช้ตัวนี้มาตลอดนะก็คือ มันตอบโจทย์ของบ้านมากที่สุดคือสมาชิกในบ้านเนี่ยชื่นชอบการให้อาหารปลากับมือแล้ว อาหารตัวเนี้ย มันเป็นตัวช่วยที่ดีหนึ่งละตัวเนี้ยปลาชอบพอปลาชอบเนี่ยปลาก็ว่ายเข้ามาใกล้มือได้ง่ายขึ้นมันก็ทำให้ปลาเชื่องไวขึ้น2เม็ดไม่แตกง่ายพอเม็ดไม่แตกง่ายเนี่ยมันทำให้เราเล่นกับปลาได้นานขึ้นเพราะว่ามือที่เปียกๆของเราตอนเล่นกับปลาเนี่ยมันต้องสัมผัสกับอาหารตลอด3คุณสมบัติที่อาหารปลาที่ดีควรจะมีก็คือกินแล้วโตไวกินแล้วสีสวยตัวนี้มีครบแล้วก็ที่ใช้มานะครับตลอดเวลาที่เลี้ยงปลามาเนี่ยยังไม่เคยเห็นน้ำเสีย น้ำขุ่น หรือว่า ผิวหน้าน้ำมันก็ถือว่าเป็นอาหารปลาที่ตอบโจทย์ของบ้านผมมากที่สุดแหละ ที่บ้านผมไม่มีบ่อปลาสวยๆแพงๆครับ มีก็แค่บ่อปลาบ้านๆทำเองในงบ 7,500 ปลาในบ่อก็ เป็นปลาที่ พี่เจมส์เขาเก็บเงินซื้อด้วยตัวเองความรู้ทางวิชาการความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับปลาผมก็ไม่ได้มีมากมายก็อาศัยว่าลองผิดลองถูกแล้วก็ถ่ายทอดผลลัพธ์เป็นคลิปวิดีโอให้ผู้ชมได้ชมกันยังไงถ้าเกิดชื่นชอบคลิปบ้านๆแนวคิดบ้านๆแบบนี้ก็รบกวนกดไลค์ให้หน่อยนะครับข้างล่างนี้ฮะจะมีรูปสัญลักษณ์รูปมืออย่างเงี้ยครับยกนิ้วโป้อยู่นะครับผู้ชมกดให้หน่อยนะครับจึกๆในเด้อแล้วก็ กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับผู้ใดกดแล้วก็อย่ากดอีกเด้อกดทีเดียวกับพ่อเด้อตามสัญญาครับล้างกรองตอนนี้บ่าย 2เวลาเหลือๆครับผมไปดูกัน มีผู้ชมถามมาครับว่า พี่ครับล้างกรองยากไหมครับ ต้องล้างบ่อยแค่ไหนครับ ล้างยากไหม ไม่ยากนะ คือถ้าเกิด เราวางแผนไว้ตั้งแต่ตอนที่ ก่อสร้างนะครับวางแผนเรื่องของการดูดน้ำการชักน้ำทิ้งไว้ตั้งแต่ต้นเนี่ย การล้างกรองจะเป็นเรื่อง จิ๊บจิ๊บเรื่องเด็กๆเลย คือเด็กก็ล้างได้อะและล้างบ่อยแค่ไหนถึงจะดีเดี๋ยวตอนล้างกรองผมค่อยอธิบายให้ฟังอีกทีนึงเนาะเอางี้ฮะไหนๆก็โม้ไว้แล้วครับว่า เด็กก็ล้างกรองได้นะครับวันนี้ผมจะให้เด็ก ไม่เด็กอะ เด็กวัยรุ่นแล้วกันข้างหลังผมเนี่ย <laughs> เดี๋ยววันนี้ผมให้พี่เจมส์ล้างกรองให้ผู้ชมดูนะครับโอเคไหมพี่เจมส์
จัดไปครับผม
อู้ฝนจะตกแล้ว โอเคพี่เจมส์พร้อมไหมลูก
พร้อมครับ
งั้นขั้นตอนแรกของการล้างกรองครับ ไปซื้อน้ำหวานไว้กินครับไป <laughs> เฮ้ยแดดออกแล้วเจมส์ ไปซื้อน้ำกันก่อนไปเดี๋ยวมันคึ้มมาอีกซวย โอเค ไปได้ลุยสตาร์ท นี่ครับผู้ชม กาแฟปั่น 10 บาท กินน้ำให้ใจเย็นก่อนนะครับ เดี๋ยวค่อยลงมือ
อันดับแรกเราก็ปิดสวิตช์ปั๊มน้ำก่อนเลยครับ หลังจากนั้นก็เอาถุงพลาสติกบางๆครับ มาปิดทางน้ำที่เข้ามายังบ่อเลี้ยง สาเหตุที่ต้องใช้ถุงพลาสติกเนี่ย เพราะว่ากรณีสายยางมันพับครับ ถ้าเกิดเราใช้วัสดุที่แน่นหนาเนี่ย ปั๊มกับท่อของเราจะเสียหายได้ครับ แต่ถ้าเราใช้ถุงพลาสติกเนี่ย พอสายยางมันพับปุ๊บ ถุงเราจะขาดครับ แต่ว่าปั๊มกับท่อจะไม่เสียหาย หลังจากนั้นเราก็เปิดฝากรองเลยครับ สภาพของกรองของเราก็จะประมาณนี้ครับ ขี้ปลาก็จะโดนดักอยู่ตาม วัสดุกรองที่เราใส่นะครับสำหรับวัสดุกรองที่ผมใช้นะครับ ผมก็หาเก็บเอาแถวๆบ้านเนี่ยครับ ยัดๆลงไป ใครที่ยังไม่ได้ดูคลิปแรกว่าผมใช้อะไรบ้าง แล้วทำไมจะต้องใช้ของพวกนี้นะครับ ก็สามารถไปดูย้อนหลังได้ครับ น้ำจะล้นจากช่องที่1ครับ มาช่องที่2 แล้วก็ลอดมาช่องที่3 แล้วค่อยล้นมาช่องที่4อีกครั้งนะครับ ช่องที่4นี้เราจะติดตั้งปั๊มน้ำไว้นะครับ ที่ก้นบ่อเลย แล้วก็เดินท่อนะครับ ผู้ชมสังเกตดูจะมีขี้ปลาตรงนี้ด้วยฮะ นั่นแสดงให้เห็นว่าวัสดุกรองของผมครับ ยังไม่แน่นพอครับ ผมเดาว่าน่าจะเป็นช่องที่3นี่แหละที่วัสดุกรองไม่แน่นพอ เดี๋ยวผมจะไปซื้อสแลนนะครับ มาใส่เพิ่มที่ช่องที่3 เพราะว่าไอ้วัสดุตัวเนี้ย คือเท่าที่ลองใช้มานะตัวนี้เจ๋งที่สุดแล้วครับ ต่อไปเราก็ใช้ถุงพลาสติกเหมือนเดิมครับ แต่เราเอามาบล็อกน้ำที่ท่อ skimmer เพื่อไม่ให้น้ำจากบ่อเลี้ยงไหลเข้าไปในกรองครับ การบล็อกน้ำจากท่อสะดือ คือท่อสะดือเนี่ยมันค่อนข้างจะใหญ่ คราวนี้ถ้าเกิดเราจะลงทุนซื้อท่อขนาดใหญ่เนี่ย เพื่อที่มาอุด แค่มีหน้าที่อุดเฉยๆเนี่ย แต่ต้องซื้อท่อใหญ่ๆแพงๆเนี่ย ผมว่ามันไม่คุ้ม ผมก็เลยใช้ท่อเล็กที่มีครับ แล้วก็ไปซื้อข้อต่อรถครับ มาเสียบ แล้วก็ใช้ตัวเนี้ยบล็อกน้ำจากท่อสะดือ เป็นการ save ค่าใช้จ่ายครับ ตรงนี้เรามีท่อสะดือกี่ท่อเราก็เสียบเข้าไปตามนั้นเลยครับ สองอันนี้เป็นท่อที่เราใช้บล็อกน้ำจากท่อสะดือนะครับ ส่วนตัวนี้เป็นท่อชักครับ ท่อชัก1ท่อชัก2แล้วก็ท่อชัก3ครับ ผมได้ทำคลิปอธิบายแยกไว้แล้วนะครับ ว่าท่อชักมีไว้ทำอะไร สามารถไปดูย้อนหลังได้นะฮะ ส่วนท่อนี้มีไว้ชักน้ำจากกรองช่องแรกทิ้งครับ แล้วก็เป็นท่อน้ำล้นในตัวด้วยนะฮะ วันนี้พี่เจมส์จะล้างกรองทุกช่องครับ ฉะนั้นเดี๋ยวพี่เจมส์จะดึงท่อชักออกจากกรองทุกช่องเลยนะฮะ ที่ผู้ชมถามว่าควรจะล้างกรองบ่อยแค่ไหน คือบ่อผมเนี่ยช่วงแรกช่วงบ่อใหม่เนี่ยผมไม่ล้าง2เดือนครับ เพราะว่าอยากให้จุลินทรีย์มันเกิดเยอะๆก่อน แต่หลังจากนั้นผมตั้งใจไว้ว่าผมจะล้างทุกเดือนเดือนละครั้ง แล้วก็จะชักน้ำทิ้งจากกรองช่องที่ไม่มีวัสดุกรองนะครับ อย่างน้อยสัปดาห์ละ1ครั้ง ตอนนี้พี่เจมส์ได้ดึงท่อชักออกหมดแล้วนะครับ ดังนั้นกรอง4ช่องน้ำเชื่อมต่อกันแล้วนะครับ แต่ว่าน้ำในบ่อเลี้ยงตรงนู้นนะครับ ที่เคยมีท่อสะดือต่อไว้เนี่ย ตอนนี้น้ำไม่ได้เชื่อมกันนะครับ เพราะว่าเราเสียบท่อบล็อกไว้แล้ว จะเชื่อมกันแค่4ช่องนี้นะครับ ดังนั้นตอนนี้นะครับ ถ้าเกิดผมเปิดปั๊มแล้วปล่อยน้ำทิ้งออกไปนะครับ น้ำทุกช่องเลยครับ จะลด แต่ว่าน้ำบ่อเลี้ยงจะไม่ลดนะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะเอาวัสดุกรองในช่องกรองทั้งหมดนะครับ ดึงออกมาใส่ภาชนะไว้นะครับ แล้วก็จะนำเอาไปล้างอีกที่หนึ่งนะครับ ตอนที่เราดึงขึ้นมา ตอนที่เรายกขึ้นมาเนี่ย ผู้ชมไม่ต้องไปเขย่านะครับ เพราะว่าจะเป็นการเพิ่มภาระให้กับปั๊ม ถ้าเกิดเราไปเขย่าเนี่ย พวกเศษสิ่งสกปรกเนี่ยจะร่วงลงไปในกรอง แล้วปั๊มก็ต้องไปดูดไอ้สิ่งสกปรกพวกนั้นน่ะขึ้นมา ปั๊มทำงานหนักไปใหญ่เลย ให้เราเอาพวกสิ่งสกปรกนะครับ พยายามหอบไปด้วยครับ แล้วก็เอาไปล้างใส่กระมัง ตอนเราเททิ้งเราก็เทสิ่งสกปรกออกไปได้ง่ายๆ ที่พี่เจมส์สาวขึ้นมาเนี่ยครับ เป็นเชือกที่ใช้มัดพวกเปลือกหอยหินภูเขาไฟไว้ เพราะว่าเวลาเราล้างกรองเราก็ไม่ได้อยากลงไปในบ่อถูกไหมฮะ ถ้าเกิดเราเอาเชือกมัดไว้แล้วห้อยใส่ขวดไว้เนี่ย เวลาเราจะเอาขึ้นมาเราก็แค่สาวเชือกขึ้นมาได้ง่ายๆเลยครับ ต่อไปพี่เจมส์จะเอาสายยางครับ มาเสียบที่หางปลาตรงที่เราจะดูดน้ำจากช่องกรองนะครับ ไปทิ้ง แล้วเราก็เปิดวาล์วน้ำตรงนี้ครับ เสร็จแล้วพี่เจมส์ก็จะไปเปิดสวิตช์ปั๊มน้ำครับ ปั๊มจะดูดน้ำจากช่องกรองนะครับ ไปต่อไปตามสายยางนะครับ เราก็สามารถเอาน้ำตัวนี้ไปรดน้ำต้นไม้ได้นะครับ ในน้ำนี้จะมีปุ๋ยด้วยนะครับ ต้นไม้จะงามๆเลยครับ น้ำในช่องกรองจะค่อยๆลดระดับลงนะครับ ระหว่างนี้ครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา เราจะเอาพวกวัสดุกรองที่เราเอายกขึ้นมาไว้นะครับ เอาไปล้างทำความสะอาดไว้รอครับ จากที่ทดลองใช้งานจริงนะครับ วัสดุกรองแบบประหยัดที่ผมหาเก็บเอาตามข้างบ้านเนี่ยครับ มายัดลงไปในช่องกรองเนี่ย ถ้าผมต้องให้คะแนนนะครับ ผมจะให้คะแนนตัวสแลนก็คือตาข่ายกรองแสงเนี่ยเป็นอันดับหนึ่งเลย เพราะว่า ล้างง่ายสุด น้ำหนักเบาสุด ความถี่ของช่องเนี่ยกำลังดี สามารถดักจับพวกขี้ปลาอะไรต่างๆได้ดี มันอาจจะดูต่ำต้อยครับ แต่ว่าผมอยากให้ผู้ชมดูที่ผลลัพธ์ว่าของเหลือใช้พวกนี้สามารถทำให้น้ำใสได้แค่ไหน ตามต้นคลิปนะครับ หรือถ้าจะมีผู้ใหญ่ใจดีส่งวัสดุกรองดีๆ เทพๆมาให้ผมทดลองใช้เพื่อเปรียบเทียบความแตกต่างให้ผู้ชมได้รับชมกัน ผมก็ยินดีรับนะครับ คนที่ไม่ได้เลี้ยงปลาคาร์ฟมักจะเข้าใจผิดว่าการเลี้ยงปลาคาร์ฟเนี่ยสิ้นเปลืองน้ำซึ่งจริงๆแล้วไม่ใช่เลยนะครับ เราดูดน้ำออกเฉพาะ ตัวที่อยู่ในช่องกรองเท่านั้น หลังจากนั้นพี่เจมส์ก็จะเอาสายยางครับ ฉีดน้ำทำความสะอาดตัวขอบบ่อกรองนะครับ ให้สิ่งสกปรกนี้ร่วงลงไปรวมถึงใช้น้ำดีครับ ไล่น้ำเสียให้เจือจาง แล้วก็โดนปั๊มดูดออกไปให้หมด
ผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ ผู้ชมเห็นอะไรไหมครับ
ดีใจกันแทบกรี๊ดครับผู้ชม เห็นไหมฮะ3ตัวนั้นน่ะ ลูกปลาคาร์ฟเกิดเองในบ่ออีกแล้ว เดี๋ยวผมจะเอากระชอนมาตักนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาให้ผู้ชมดูชัดๆตอนท้ายคลิปนะครับ หลังจากเราเอาน้ำสะอาดไล่น้ำสกปรกแล้วก็ให้ปั๊มดูดไปเรื่อยๆ ตอนนี้น้ำในช่องกรองก็สะอาดแล้วครับ เราไม่จำเป็นต้องดูดน้ำออกให้หมดนะครับผู้ชม สิ่งที่เราต้องการดูดออกให้หมดคือสิ่งสกปรก ฉะนั้นถ้าเกิดมันสะอาดแล้วก็โอเคครับ ขั้นตอนต่อไปพี่เจมส์จะดึงท่อที่เราบล็อกน้ำจากท่อสะดือนะครับ หลังจากนั้นนะครับ น้ำในบ่อเลี้ยงเนี่ย จะทะลักเข้ามาในช่องกรองนะครับ รอดูนะฮะ1เส้นครับ2เส้นครับ เนี่ยครับผู้ชมดูนะฮะ น้ำทะลักเข้ามาเร็วมากครับผู้ชม เร็วและแรงทะลุนรกมาก เพราะว่าแรงดันน้ำเนี่ย มากจริงๆครับ หลังจากนั้นพี่เจมส์ก็จะเสียบท่อชักนะครับ กลับคืน ผู้ชมสังเกตดูนะครับ น้ำในบ่อเลี้ยงลดลง พอสมควรเลยทีเดียว เพราะว่ามันทะลักเข้าไปในช่องกรองครับ เราจะต้อง เติมน้ำครับคราวนี้ เติมน้ำเข้าไปในบ่อเลี้ยงแล้วก็ ในช่องกรองนะครับ ให้ได้ระดับเดิมนะครับ ระหว่างนี้ก็เอาถุงพลาสติกที่เราใช้บล็อกน้ำครับ ออกเลย ที่ skimmer ด้วยนะครับ
เหนื่อยไหม
ไม่อะ
คิวปะ คิวครับ เนี่ยครับผู้ชมคือสาเหตุที่ผมต้อง ซื้อน้ำแล้วก็ซื้อขนมเตรียมไว้นะครับ เพราะว่าในขั้นตอนสุดท้ายยังไงเราก็ต้องรอตอนเปิดน้ำเข้าบ่ออยู่ดีนะครับ ผมว่าเป็นขั้นตอนที่นานที่สุดแล้วล่ะของการล้างกรองคือรอ น้ำเต็ม ฉะนั้นแล้วก็ฉลองกันก่อนครับผม
พอน้ำเริ่มได้ระดับครับ พี่เจมส์ก็จะเอาวัสดุกรองนะครับ มาใส่คืนในช่องกรองไว้ ตอนเราเติมน้ำนะครับ น้ำจะมีฟองเยอะและค่อนข้างจะขุ่นกว่าปกตินะครับ ผู้ชมไม่ต้องเป็นกังวลนะครับ พอระดับน้ำสูงถึง skimmer แล้วพวกฟองพวกนี้จะหายไปนะครับ แล้วก็น้ำจะกลับมาใสเหมือนเดิมเองในประมาณเวลาประมาณ1คืนนะครับ หลังจากที่เรารันระบบปกติ
ยิ้มอะไรเจมส์
ได้เพิ่มอีกแล้ว3ตัว
<laughs> เอาให้ผู้ชมดูหน่อยสิ ทีละตัว เดาไม่ออกเลยอะ ปลาเจ็กมันเดาไม่ออกจริงๆน่ารัก
ทำอะไรวะ ดูฝนดิลูก ทั้งหมดทั้งปวงก็เพื่อความสุขของลูกชายครับ เขาชอบอะไร เขาใฝ่ฝันอยากจะเป็นอะไรในอนาคต หรือว่าเขาจะเปลี่ยนใจในภายภาคหน้า อันนี้ผมไม่รู้ ตัวเขาเองก็ไม่รู้ มันเป็นเรื่องของอนาคต แต่ปัจจุบัน เราก็ต้องสนับสนุนเขาให้เต็มที่เนาะ ครับ ครับ มือสั่น จับช่วยหน่อย ยังไงถ้าเกิดชื่นชอบคลิปบ้านๆแบบนี้นะครับ รบกวนกดไลค์แล้วก็กดติดตามช่องให้ด้วยนะครับ สำหรับช่องน้องใหม่ ขวัญใจแม่ไม้ สำหรับวันนี้จอยแล้วก็พี่เจมส์ลาไปก่อนเด้อจะเด้อ สวัสดีครับ ฟักทองพอก่อน